ไปยังจุดเริ่มต้นหนึ่ง คณิตมองดูควันบุหรี่อย่างสะดุดใจเป็นหนแรก ความรู้สึกคล้ายคลึงว่า จะเพลิดเพลิน ที่ได้พินิจพิจารณาการแปรสภาพที่อ้อยอิงของมัน แต่การครุ่นคิดคำนึง ที่วนเวียนอยู่ในหัว และยังหาจุดหมายไม่พบ ทำให้ความรู้สึกนี้กลายเป็นน้ำหนักสีมัวที่ถ่วงลึกๆอยู่ภายในหัวอก มันอยู่ระหว่างความหงุดหงิด และความรำคาญ มันแผ่ซ่านอยู่อย่างบางเบามาเรื่อยๆจนเขาไม่อาจประมาณน้ำหนักหรือแรงอัดของมันได้ ร่องความคิดคืนนี้มันพุ่งโพลนขึ้นโดยไม่ต้องสะกิด เขาจ้องมองควันบุหรี่ที่ลอยตัวอยู่ในแสงสลัวของห้องต่อไป อย่าง ไม่รู้จุดหมาย เส้นสีเทาของมันดูละเอียดนุ่มแต่หุ้มตัวหนักแน่น สมกับที่เป็นบุหรี่ชั้นดีราคาแพง คณิตจำไม่ได้ว่าควันบุหรี่กรองทิพย์ของไทยที่เขาเคยสูบมาก่อน ควันมันจะหยาบและบางซีดหรือเปล่า น่าแปลก ที่เขาไม่เคยสังเกตเลย กลับไปไฟล์นี้จะลองซื้อมาสูบดู เขาพ่นควันออกไปช้าๆอย่างบรรจง รู้สึกสนุกขึ้นมานิดๆมันพุ่งตรงเป็นเส้นและม้วนตัวขึ้นสู่แนวตรง เหมือนมังกร คณิตคิดออกมาได้ในทันที แต่พอกลุ่มควันจะขยายรูปร่างเป็นสัตว์อื่น ลมเย็นของช่องแอร์ก็พัดผ่านจนมันแตกกระจายกลายเป็นเงาจางๆของความมืดที่แผ่นิ่งอยู่ตามซอกหลืบต่างๆทั่วห้อง แสงนีออนสีขาวจากห้องน้ำส่องสว่างมาเห็นกระเป๋าสจ๊วตที่วางตั้งอยู่ข้างตู้เสื้อผ้า กระเป๋าใบใหญ่เปิดอ้าอยู่ข้างล่างเสื้อผ้าถูกขยุ่มเลอะเทอะพองาม จากโคมหัวเตียงสีเหลืองเขาเห็นม่านบางสีขาว ไหวตัวอยู่แช่มช้อยเพราะแรงแอร์ พยายามเขม้นมองฝ้ากระจกหน้าต่างออกไป ก็เห็นแต่ความมืดมิด ที่ซ้อนทบกันเวิ้งว้าง คณิตอัดบุหรี่ซ้ำอีกที เขารู้สึกขมปากจนต้องเอียงตัวขยี้ดับกับที่เขี่ยใต้โคม คืนนี้ ก็สูบเข้าไปกี่มวนแล้วเนี่ย มีป่าเข้าไปสองซองแล้วล่ะ ตอนเล่นไพ่ก็ต่างคนต่างสูบ ไม่มีใครเลยที่ไม่สูบ ยิ่งตอนลุ้นใบสุดท้าย ต้องอัดจนแทบหมดมวนนั่นแหละ จึงจะแลบดอกออกมาได้ แล้วตอนเสียอีกล่ะก็ต้องอัด สงบสติและข่มอารมณ์สักสองมวน จึงจะเรียกความกล้าลงไปท้าฟันกับเขาต่อไหว เขานึกภาพออกแล้ว ไอ้ห้องเล่นไพ่เนี่ย เปิดประตูเข้าไปทีไร จะเห็นควันบุหรี่คละคลุ้ง และลอยนิ่งเป็นสายเป็นเส้น เหมือนเมืองในหมอกจริงๆ คนที่เล่นอยู่ก็ก้มหน้าก้มตาห้ำหั่นกันต่อไป คนเข้าไปใหม่ก็มองหาช่องว่างที่จะเบียดแทรกลง เขาไม่ค่อยได้มองภาพเบื้องหลังของวงยุทธจักรนี้มากนัก เพราะเขามักจะเป็นตัวเปิดเกม และอยู่เบื้องหน้าในฐานะจอมยุทธคนหนึ่งแทบทุกนัด คืนนี้พี่เล็กก็เสียอีกตามเคย ก็เพราะถอยไม่เป็นนั่นแหละ ไพ่ดีขึ้นมือทีไรก็หน้าแดงก่ำ คนดูออกเขาท้าหน่อย ก็โดดรับแทบไม่ทัน ไม่เคยคิดเลยว่า มันจะต้องมีไพ่ที่ดีกว่าเสมอ ก็ยังดีที่พวกเราเล่นไม่ถึงกับเอาของ เล่นหมดแค่ไหนก็เลิกกันแค่นั้น ไอ้อู๊ดคงจะเข็ดคราวนี้ เอาเงินฝากซื้อของของเมียมาเล่นเสียหมด แถมพาเพื่อนนักบินมาพังไปด้วย ถือไพ่มือเดียวสองคน และมัวแต่ลังเลดึงกันเองเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาก็เลยถูกเขาอัดด้วยแมกนัม ยิงทีเดียวทะลุสองคนเลย ส่วนไอ้ชาญสันดานยัง ระยับเหมือนเดิม ลงปอดก็แกล้งลืมประจำ พอถูกเขาเกทับก็ชอบที่จะดึงเงินกลับ นี่ถ้าไม่มีคนคอยคุมเกมรับรองไอ้นี่ต้องโกงเปลี่ยนไพ่แน่ๆจับได้เมื่อไหร่ต้องกระทืบให้นิ้วมันหัก ผู้ใหญ่บางคนก็น่าทุเรศเสียหน่อยก็โวยวายไม่จบสิ้น เหมือนคุณรถเมล์แล้วจะขอตั้งคืน งอแงอย่างกับเด็ก คงคิดว่าเล่นทีไรกูต้องได้ทุกที ลืมไปแล้วมั้งว่าในวงไพ่ไม่มีใครใหญ่กว่าใครถูกจับได้ไล่ออกมันก็ต้องออกกันหมดนั่นแหละ เขาเองก็เสีย คณิตคิดออกมาแล้วก็ยิ้ม เขาแปลกใจที่ตัวเองยิ้มออกมาได้ ถึงจะเสียไม่มากแต่ก็เสียไม่น้อย คืนนี้พิชิตเฮงเป็นบ้า ดวงดีเหมือนผีเข้าถึงขนาดรุมตี ก็ยังตายแก่เกือบหมด ไพ่มันมีมาขี่กันตลอดทุกตาดีแล้วแหละที่เรารู้จักยอมแพ้ ไม่งั้นก็คงจะไม่มีอะไรเหลือ วงจรของดวงดาว เวลารอบมันมามันก็มักจะมาทั้งคืน ต้องรอจนครบ24ชั่วโมง จึงพอจะพลิกเกมได้ เงินสกุลต่างๆเริ่มปลิวลอยเข้าสู่มโนภาพ ไม่ว่าโชกุนถือไม้บรรทัดหรือนายกฝรั่งเศสปวดหัวจนต้องกุมขมับ แม้กระทั่ง เงินโครนของเดนมาร์กคราวนี้ก็ได้ร้องเฮี้ยกันเสียงขรม เพราะตัวจิ้งเหลนเป็นแบงค์ที่มีค่าแพงที่สุด พอๆกับแบงค์รูปคนปวดหัวของฝรั่งเศส พี่แรงเอาตัวรอดไปได้ไม่น่าเชื่อคอยจ้องให้เขาชนแล้วซื้อตาใหญ่ลงเล่นตลอด โชคดีที่ได้ปอดใหญ่สองหนไม่งั้นก็คงต้องมานอนดูควันบุหรี่ด้วยกันละวะ แถมยังอารมณ์ดีเปรียบเปรยอีกว่าบางคนก็มาทำงานฟรี บางคนก็โบนัสออกสองหน บางคนก็ทำเงินเมียหาย และไอ้คนที่หนักที่สุด คือต้องซื้อตั๋วเครื่องบินมาทำงานซะด้วย เงินก็น่าเสียดายอยู่หรอก แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรน่าเสียใจ การพนันถ้าไม่ได้ก็ต้องเสีย คณิตรู้ว่าเขาชอบอยู่ในแวดวงของคนบางกลุ่ม จะว่าชอบนิสัยหรือรักน้ำใจกันนี่ก็ไม่เชิง ไอ้แม้กระทั่งไอ้ชาญเขาก็รู้สึกสนุกที่ได้เล่นกับมัน มันเป็นความรู้สึกอบอุ่นที่เขาบรรยายไม่ถูก การที่ได้ลอกเปลือกวัดใจกันห้ามหันกัน แล้วก็พากันไปเลี้ยง มันเป็นสิ่งที่เขายินดีเลือกมากกว่าการแจ้นออกไปซื้อของขาย หรือเก็บเงินจนเป็นบ้าอยู่คนเดียวในห้อง เสียงชักโครกห้องข้างๆดังขึ้น ใครนะ ลุกขึ้นมาเข้าส้วมตอนนี้ เขาหันไปดูนาฬิกา ที่ติดอยู่ตรงแป้นโคมข้างเตียง ตี 3เริ่มเพลียนิดๆอากาศข้างนอกที่มืดมิด ก็คงจะเย็นลงอีกเพราะนี่เพิ่งจะเริ่มเดือนมีนาคมเท่านั้นเองคณิตพลิกตัวอีกครั้งเอื้อมมือไปปิดสวิตช์ไฟใหญ่ แล้วชักผ้าห่มขึ้นคลุมอก เรื่องเล่นไพ่หมดไปจากหัวแล้ว แต่ความรู้สึกลึกๆที่เขาคร้านจะไปควานหามัน ยังคงวนเวียนอยู่ในคำนึงของเขาจนกระทั่งหลับไป ฝนตกหนาเม็ด จนเขาแทบจะมองสัญญาณไฟไม่เห็น เมฆมันหนาครึ้มมาตั้งแต่เย็น และพอเขาสตาร์ทรถออกจากบ้าน ฝนก็เทโครมลงมาเหมือนฟ้ารั่วคณิตกดปุ่มที่ปัดน้ำฝนให้เป็นจังหวะเร็ว เอามือปาดฝ้ากระจกด้านในที่เริ่มจับเพราะลมหายใจหอบและไอร้อนจากตัวเขา เขาเพ่งมองไปยังสัญญาณไฟฝั่งตรงข้ามอีกที ไม่มีทางดูออกเลยว่ามันเป็นไฟแดงหรือไฟเขียวทุกอย่างเป็นฝ้าขาวไปหมด จะเห็นก็แต่ไฟหน้ารถของแต่ละคันเป็นลำยาว เขาตัดสินใจกระพริบไฟกดแตรมองดูรถทั้งซ้ายขวาในระยะใกล้ แล้วใส่เกียร์ พุ่งไปข้างหน้าจนรู้สึกถึงแรงต้านของน้ำที่ปะทะล้อและช่วงล่าง คณิตขับรถออกสามเหลี่ยมดินแดงและหักเข้าซุปเปอร์ด้วยความชำนาญทาง ฝนซาลงบ้าง แต่ก็ยังหนักอยู่ไม่น้อยไฟดวงใหญ่ของถนนซุปเปอร์สาดอยู่สูงเห็นสายฝนเป็นม่านขาวเหลืองโบกไปมาตามแรงลม เขาเลี้ยวเข้าซอยด้วยความเร็วที่ลดลง เพราะน้ำเริ่มไหลมาขังตามหลุมบ่อส่วนที่ยังไม่ได้ลาดยาง และพอหักหัวรถเข้าจอดที่ประตูบ้านแป๋มเขาก็ไม่ต้องรอให้ใครมาเปิดให้ คณิตตะโกนเรียกชื่อแป๋มกดกริ่งประตูกดแตรรถ แล้วล้วงแขนเข้าไปยังกุญแจใหญ่ของประตูเหล็กตรงกลาง ด้วยเนื้อตัวที่เปียกชุ่ม กุญแจไม่ได้กดล็อกเขาดึงออกกระตุกกลอนแล้วเลื่อนประตูโครมเข้าด้านข้าง เสียงตะโกนถามและหญิงสาวคนหนึ่งก็ถือร่มเปิดประตูด้านในออกมา
พี่นิด พี่นิดใช่ไหม
ใช่พี่เอง ผมบอกพี่แปมเร็วว่าพี่มาหา เขากลับเข้ารถเลื่อนเข้าจอดใต้กันสาดเรียบร้อย แล้วผลักประตูบ้านเข้าไป ทั้งที่ยังไม่ได้ถอดรองเท้า พี่แปม พี่แปมและผม เด็กสาววัยรุ่นหน้าตาน่ารักเริ่มตกใจ ในท่าทางของเขาแต่ก็รีบรายงาน
พี่แปมเขาไปค้างกับเพื่อน เห็นบอกว่าพี่นิดรู้แล้ว พี่นิดเป็นคนบอกให้เขาไปเอง พรุ่งนี้เขาจึงจะกลับ
คณิตยืนจังงังไม่รู้ว่าจะทรุดลงกอง หรือก้าวไปข้างหน้าตาเขาเบิ่งค้าง และคำพูดเหือดหายกลับลงไปในลำคอ น้องปุ๋ม ซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของแฟนเขาก้าวเข้ามาจับแขนและถามไถ่คณิตจึงค่อยๆนั่งลง เรียกสติกลับคืนมา แล้วจึงบอกน้องไปว่าไม่มีอะไรมากนึกว่ายังไม่ไป ตั้งใจจะมารับเพราะเห็นฝนตกหนักคืนนี้เขาจะค้างที่นี่ คณิตกัดฟันปลอบใจตัวเอง ลุกขึ้นเข้าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าและเช็ดตัวจนแห้ง เขาคุ้นเคยกับบ้านเล็กหลังนี้เป็นอย่างดี เพราะเขามีส่วนสร้างอยู่ด้วยครึ่งหนึ่ง แปมคือผู้หญิงแสนดีที่รักกับเขามานานถึง3 ปีแล้ว เธอเป็นแอร์รุ่นแรกๆรุ่นเดียวกับเขา ของสายการบินเอกชนเจ้าดังแห่งนี้ ที่ถึงแม้จะมีเครื่องบินแค่ลำเดียวแต่ก็สามารถบินรับส่งผู้โดยสารไปได้ทั่วโลกอย่างน่าอัศจรรย์ เธอสวยเด่นและ smart มาก ผ่านการสอบคัดเลือกเข้ามาเป็นแอร์ด้วยคะแนนอันดับหนึ่ง ผิดกับเขา ซึ่งแค่คุณแม่โทรศัพท์ฝากฝังกับผู้อำนวยการหนุ่มใหญ่ไฟแรง เขาก็ได้รับการบรรจุชื่อไว้ตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าสอบ
ไอ้สมาร์ทเนี่ยน่ะเป็นยังไงคะแข็งแรงแบบทหารใช่ไหม
แปมแกล้งถามเขาตั้งแต่เมื่อจีบกันใหม่ๆ และคณิตชอบกล่าวคำนี้จนติดปาก เธอหมั่นไส้ที่เขาชอบแอคท่าเป็นอเมริกัน เหมือนกับอยากจะโอ่ไปว่าไปเรียนเมืองนอกมาโธ่ก็แค่ LA เท่านั้นเอง ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ สมาร์ทอย่างแปมนี่คือสวยอย่างสง่าและมีความคิด ไม่ใช่สวยอย่างนางงาม แล้วพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ถึงจะรู้ว่าจีบอย่างตรงๆแต่แปมก็รับรักเขาอย่างเต็มหัวใจ ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเขาเป็นสิ่งที่เธอเข้าใจและชื่นชอบเขาอยู่กับแม่แต่ยายเลี้ยง เธอก็ไม่รู้สึกผิดปกติ เพราะตัวเธอเองเสียทั้งพ่อและแม่ไปตั้งแต่เมื่อ10 ปีก่อน เหลือน้องสาวมาคนเดียวที่หอบหิ้วต่อสู้ เลี้ยงตัวกันมาจนกระทั่งมีบ้านมีช่อง ดูเขาจะเกเรเอามากๆแต่เมื่อสัมผัสน้ำใจได้แปมก็รู้ว่าเขาเป็นคนดีมีคุณธรรมซ่อนอยู่ภายใน ความฉลาดบวกกับความคุมแค้นที่ปักใจว่าพ่อทิ้งเขาไป ทำให้เขากลายเป็นคนรุนแรงที่ยากจะเข้าใจสำหรับคนอื่น และเธอก็รู้ดีว่า สิ่งที่หล่นเขาจนอ่อนและปราบเขาจนนิ่งสงบก็คือความคิดที่มั่นคงและจิตใจที่แข็งแกร่งของตัวเธอนั่นเอง ฝนเริ่มซาลงมากจนเหลือแต่ละอองบางเบา เขาหยิบนาฬิกาขึ้นมาดู ตี 3คณิตไม่มีทางคมตาให้หลับได้ เขาขนหมอนกับผ้าห่มมานอนที่พื้นหน้าประตู จุดยากันยุงไว้ตรงมุมแล้วก็อัดบุหรี่จนปากขม
นิดบอกมาเลยว่าจะเอายังไง มันไม่สำคัญหรอกว่าจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้แต่แปมอยากจะรู้ว่านิดต้องการอะไร มันสำคัญที่จะต้องรู้ความคิดของนิดเป็นยังไง
คณิตไม่แน่ใจว่า เขาตอบเธอไม่ได้ หรือไม่อยากตอบกันแน่ แต่เขาก็นิ่งเฉย และเฉมองไปทางอื่น
อย่ามองไปทางอื่น มองตาแปมสิ
เธอจับแขนเขาแน่น และจ้องตาเขาอย่างมั่นหมาย คณิตมองตอบเธอ ด้วยความรู้สึกเกรงใจเป็นหนแรก เขา จะบอกอย่างไรดีว่า เขาไม่มีวันที่จะทิ้งเธอไปได้หรอก แต่เวลานั้นในความคิดของเขา กลับมีแต่ภาพของสาวสวยอีกคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้ และรอคอยให้เขาเข้าไปปลอบประโลม น้องปุ๋มออกไปเรียนเมื่อตอนสาย เธอบอกว่าวันนี้ ไม่มีชั่วโมงเช้าเขางีบหลับไปวูบหนึ่งเมื่อตอนเที่ยง สะดุ้งตื่นเพราะเสียงหมาเห่า แต่ก็ปรากฏว่าเป็นรถของบ้านฝั่งตรงข้าม คณิตไม่อาจจะกินอะไรลงไปได้ เขาไม่รู้สึกแม้กระทั่งหิวได้แต่เดินกับนั่ง สูบบุหรี่กับกินกาแฟจนคอแห้งโหย อากาศอับอ้าวเมฆเริ่มทำท่าจะครึ้มขึ้นมาอีก จนบ่ายมากๆจึงมีเสียงรถเลี้ยวเข้ามาเทียบที่หน้าประตูคณิตก้าวพรวดไปถึงประตูเหล็กแปมก้าวออกมาจากรถด้วยกระโปรงชุดหลวมสีน้ำตาล และใบหน้าที่นิ่งสนิท เธอมองเขาแวบหนึ่ง แต่ไม่เอ่ยอะไรแม้สักคำคณิตรีบกระชากประตูเปิด คณิตมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พอดีฝนตกหนัก ก็เลย ไม่รู้จะไปตามแปมที่ไหน เธอก้าวผ่านหน้าเขา เดินเข้าบ้าน แล้วเลยเข้าห้องนอนอย่างนิ่งเงียบคณิตรวบรวมความกล้าอย่างยากลำบาก ตามเข้าไปในห้องนอน เธอนั่งนิ่งอยู่ข้างเตียง เขาค่อยๆนั่งลงข้างๆโอบไหล่เบาๆแล้วเอ่ยบอก เป็นไงบ้าง คงยังไม่ได้ทำอะไรนะคณิตมาเพื่อจะบอกแปมว่าเป็นไงเป็นกัน ถ้าเราจะมีลูก เราก็จะเลี้ยงกันเอง พรุ่งนี้ ไปจดทะเบียนกันที่อำเภอเลย ไม่ต้องห่วงหรือคิดมากเรื่องคุณแม่ นิดจะเป็นคนพูดเอง แปมกระพริบตา เพื่อสกัดกั้นอะไรบางอย่าง แต่ตัวยังนิ่งตรง เธอกล่าวออกมาช้าๆโดยไม่มองหน้าเขา
ลืมซะเถอะเรื่องนั้น มันไม่สำคัญอะไรหรอก สมัยนี้มันเรื่องเล็กจะตายไป แปมจัดการเรียบร้อยแล้ว ที่จริงหมอเขาจะให้กลับตั้งแต่เช้าแล้ว แต่พยาบาลเป็นเพื่อนกับแปม ก็เลยอยู่กินข้าวเที่ยง แล้วคุยกันจนติดลม
คณิตปล่อยแขน หลุดจากไหล่ของเธอ ตาพร่าและหูอื้อขึ้นในบัดดล เขาเห็นภาพของพ่อของเขา ยืนอยู่ที่ประตู มองตรงมาอย่างเขาด้วยสายตาที่มีโยงใยประหลาด ที่ไหล่เขาถูกกดแน่น ด้วยมือแข็งแรงของแม่ และเหนือหัวของเขาขึ้นไป เสียงเกรี้ยวกราดของแม่ดังสะท้านรัว
คุณออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ แล้วไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าอีก ไม่ต้องไปบอกใครว่ามีลูกกับฉัน แล้วอย่าบังอาจแตะต้องหรือมายุ่งกับลูกฉันเด็ดขาด น้ำหน้าอย่างคุณทำอะไรก็ไม่รอดหรอก แต่อย่าลืม จะเจ็บจะตาย ห้ามมายุ่งกับที่นี่เด็ดขาด
ก็เพิ่งรับรู้ในบัดดลนั้นเองว่า สายตาของพ่อแม่ที่มองมายังเขานั้น คลอไปด้วยน้ำตาและอุ่นซ่านไปด้วยความรักความห่วงใยที่ล้นพ้น
บินไปไกลจนลับตาสุดขอบฟ้าเรามาร่วมบินทั่วทิศทางข้ามเมฆเมฆินเที่ยวโผบินโบยบินเบิกบานเราลูกเรือทุกเชื้อชาติชนเราทุกคนพร้อมบริการต่างภาษาศาสนาเผ่าพันธุ์สนุกกับงานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกันเรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเราขานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกันเรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเราขานบนสายการบินไทย